สวัสดีครับ พบกับแทนนะครับผมกับฮานอยวันนี้วันที่ แปด เดือน แปด วันอาทิตย์นะครับผมวันอาทิตย์แล้ว นี่วันที่ แปด เดือน แปด ฝากอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากวันนี้มี ช้อปปิ้งนะครับผมลด ลดมากมายเลยของ Lazada นะครับใครอยากซื้ออะไรลองเข้าไป เอ่อเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับลดจริงอะไรจริงนะครับ ทุกๆวันที่ เอ่อเดือนกับ วันกับเดือนนะครับเหมือนกันเช่น เจ็ด เดือน เจ็ด แปด เดือน แปด นะครับลดกันหน่ำมากจริงๆนะซื้ออะไรก็ซื้อได้ของถูกนะครับมีเก็บคูปองส่วนลดมากมายนะครับส่งฟรีเนาะเอาเป็นว่าใครอยากซื้ออะไรโดยไม่ต้องไปห้างหรือไปห้างของมันหมดแล้วมาม่งมาม่านะครับผม เออปลากระป๋องอะไรพวกนี้มีหมดนะครับผมของจำเป็นที่เราต้องใช้ Lazada มีขายรวมแหล่งช้อปปิ้งไว้ที่นั่น แล้ววันนี้ก็ลดแลกแจกแถมเนาะเดี๋ยวแอดแทนจะวางลิงก์ ไว้ข้างล่างนะครับใครอยากจะซื้ออะไรเข้าไปเก็บส่วนลดเก็บคูปองก่อนนะครับแล้วก็ช้อปปิ้งเนาะ จะไปครับ ฮานอยวันนี้นะครับเด่นนะครับผมสามสูตรมีสี่เจ็ดนะครับปกติเนาะหนึ่งสองเก้าศูนย์นะครับ แถวที่สองคือพิเศษนะครับห้าเจ็ดไปกับหนึ่งสามสี่หก แถวที่สามนี่ วี ไอ พี ศูนย์สองไปกับสามห้าเจ็ดหนึ่งนะครับผม เด่นรวมเลยเนาะจับมาที่นะครับ สี่เจ็ดครับ ไปกับเอ้าไปกับ ศูนย์นะครับผม หนึ่ง สาม ห้าเออมา สี่มานะครับสี่เจ็ดครับสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าบางคนสงสัยเอาวันนี้แอดแทนไม่เอาสามแปดอีกเหรอ <laughs> เดี๋ยวแปดจะปรากฏเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เจ็ดศูนย์ครับเจ็ดหนึ่งครับเจ็ดสาม เจ็ดห้านะครับผม หลักร้อยใครถามถึงเหรอ แปดครับ แปดสี่เจ็ดครับแปดสี่ศูนย์ แปดสี่หนึ่ง แปดสี่สามแปดสี่ห้า แปดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดสามแปดเจ็ดห้าครับ เน้นนะครับผม เมื่อวันปกติออก สี่แปดสาม นี้นะครับเน้น สี่ศูนย์ ครับ สี่เจ็ด เจ็ดสาม แปดสี่ศูนย์ ครับ แปดสี่เจ็ด แล้วก็ แปดเจ็ดสาม สำหรับฮานอยวันนี้นะครับผม สี่ฮานอย มีฮานอย เฉพาะกิจนะครับ สี่โมงครึ่ง ฮานอยพิเศษ ห้าโมงครึ่ง ฮานอยปกติ หกโมงครึ่งนะ ฮานอย วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับ สี่ฮานอย มาสามตัวแตกสักฮานอยตรงๆสิ วันนี้วันอาทิตย์ แปด เดือน แปด อัดแทงแจกโชคไปช้อปปิ้ง Lazada นะ เอาเป็นว่าขอให้เด่นมาเจาะเข้าขารูดนะครับ ขารูด เฮงปังนะ วิ่ง ปัวปะ สามตัวมา เปรี้ยง โชคดีครับสำหรับฮานอยวันนี้ครับ